เสียงสัญญาณเตือนภัยทางอากาศและเสียงระเบิดดังขึ้นทั่วพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลนะครับหลังจากกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ได้ส่งฝูงโดรนโจมตีฐานทัพของอิสราเอล การโจมตีในครั้งนี้ทำให้มีทหารเสียชีวิต 4 นาย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 60 คน ท่ามกลางการยกระดับการต่อสู้ของอิสราเอลกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ หลังจากเกิดเหตุยิงจรวดต่อต้านรถถังเข้าไปในนิคมการเกษตรทางตอนเหนือของอิสราเอลส่งผลให้แรงงานไทยเสียชีวิต 1 คน และมีผู้ได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจอีก 1 คน ขณะที่เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลออกมาเรียกร้องให้สหประชาชาติ
אנחנו נלחמים בשלוחת הטרור של איראן חיזבאללה
ถอนทหารของกองกำลังชั่วคราวในเลบานอน
שכבשה את לבנון. אני רוצה מכאן לפנות ישירות למזכ"ל האו"ם.
หรือยูนิฟิลอ อกจากพื้นที่อันตรายทันที
הגיע הזמן שתוציא את יוניפיל ממעוזי החיזבאללה ומרחבי הלחימה.
ถ้าสหประชาชาติยังไม่ยอมปฏิบัติตามคำร้องขอ ของอิสราเอลก็จะถือว่าสหประชาชาติ
צה"ל ביקש זאת שוב ושוב,
จงใจปล่อยทหารเป็น ตัวประกัน
והוא נתקל בסירוב שוב ושוב.
ของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์
Mr. Secretary General, get the UNIFIL forces out of harm's way. It should be done right now, immediately.
اواعيك لبرا على البيت، على باب المنهرة.
กองทัพอิสราเอลได้พาสื่อมวลชนไปสำรวจพื้นที่เป็นอุโมงค์ของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์นะครับห่างจากฐานที่มั่นของกองกำลังยูนิฟิลออกไปประมาณ
أيوه.
200 เมตร อุโมงค์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพื่อใช้เป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธซึ่งขัดต่อมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเมื่อปี 2006 โดยมติดังกล่าวกำหนดให้พื้นที่ชายแดนบริเวณทางตอนใต้ของเลบานอนเป็นเขตห้าม
But it's all military material
มีทหารหรืออาวุธ
geared for the Hezbollah.
ยกเว้นกำลังพลที่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลเลบานอนเท่านั้น ด้านกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้เตรียมจัดส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศในบรรยากาศชั้นสูงหรือTHAADให้อิสราเอลใช้ในการป้องกันตัวครับโดยโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐเปิดเผยว่าการประจำการอาวุธดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการปรับแผนกองทัพ เนื่องจากสหรัฐต้องการสนับสนุนอิสราเอลในการป้องกันภัยคุกคามและปกป้องกำลังพลอเมริกันจากการโจมตีจากอิหร่านและบรรดากลุ่มพันธมิตรด้วย การส่งระบบTHAADให้อิสราเอลทำให้สหรัฐต้องส่งกำลังพลลงพื้นที่ด้วยนะครับเนื่องจากระบบอาวุธประเภทนี้ต้องใช้กำลังพลประมาณ 100 นาย การประจำการกำลังพลสหรัฐในอิสราเอลไม่ค่อยปรากฏให้เห็นบ่อยนักเนื่องจากสหรัฐจะยิงสกัดขีปนาวุธมาจากเรือและเครื่องบินเท่านั้น โดยระบบป้องกันภัยทางอากาศประเภทนี้มีพิสัยการยิงไกลถึง 200 กิโลเมตรและสามารถทำลายขีปนาวุธในระดับความสูงถึง 150 กิโลเมตร